มาลพบุรีกี่วันแล้วเนี่ย
สามสี่วันแล้ว
สามสี่วันแล้ว กว่าจะได้สักคู่หนึ่ง
เพราะว่าได้ที่ช่วยซื้อผมสักคู่เนี่ย
กว่าจะสักคู่
ผมไม่มีตังค์จริงๆ
เออเหรอ
จะกินข้าวก็ยังไม่มีตังค์เนาะ
เหรอ
อืม
คู่จักบาท
ของผู้ชายนะครับ
อย่าแพงนะ
เออไม่แพงหรอก ใส่ใส่เป็นปีนะครับ
นะ บอก บอกราคาก่อน
มันร้อยเก้าเก้าแต่ผมลดให้
เหรอ
นี่มันเย็บไงมันโดกด้านข้าง พี่ได้ใส่เป็นปีเลย
เหรอ
ครับ เอาลองเลยลองสวมดู มันยืดออกนะครับ ได้หรอ
รถเท่าไหร่ไม่ใช่รถสิบบาทนะ
ครับโอ้ก็ลดเยอะกว่านั้นอยู่อยากขายเนาะ เออนะพี่ลองเดินเลย
เฮ้ยมันมันนั่นไปต้องใหญ่กว่านี้อีกเบอร์หนึ่ง
นะ มีป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เนี่ยสี่สามเอา เออนั่นแหละมันยืดออกเลย
อืม
พี่ได้ใส่เป็นปีด้วยเนี่ย
เหรอ
ครับมันไม่ได้ขาดง่ายเป็นรองเท้าเย็บไง
อืม
มันเป็นรองเท้าหนังเย็บ
เนี่ยเห็นไหมก็ยังเกินส้นอยู่เห็นไหมเนี่ย
มันไม่มีเบอร์สี่สี่
เห็นไหมล่ะ
เนี่ยมันมีนั่นแหละใหญ่สุด
ใหญ่สุดแต่ว่า
มันยืดออกไงครับ
เหรอ
เออใส่ไปเรื่อยๆมันจะขยายออก
เออ
ช่วยผมสักครู่นะพอได้เงินไปกินข้าวนะพี่
<laughs>
เอาจริงๆผมไม่โกหก
เออเข้าใจ
แต่น้ำก็ขอเขามากินหน่อย
อืม
อันนี้เป็นรองเท้ารัดส้น
<laughs>
รัดส้นมาคู่ละสองร้อย
เข้ามาคุยกับพี่เขากลายเป็นว่า ต้องซื้อรองเท้าซะแล้ว พี่เขา มาจากสารคาม
เอาแบบนั้นพี่ดีแล้ว
เหรอ แบบหุ้มส้นไม่มีนะ
ส้น
สีดำไม่มีเหรอ
ไม่มีเพราะว่าไม่ทำ
อ๋อนะ
อันนี้เป็นรองเท้ายาง
โอ้ถ้าใหญ่กว่านี้เบอร์พอดีเลยเนี่ย
แล้วก็สี่สามก็ใหญ่
<laughs> อยากขายอะ
เพราะ
อยากขายสี่สามก็
พอได้เงินไปกินข้าว
สี่สามก็ใหญ่เลย
ก็ใหญ่อยู่ เอ้ยนะ
ไม่ใช่ใหญ่แล้วของพี่อะเด้เนี่ยเห็นไหมต้นยังเกินอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย
เอาพี่ก็ขยับมาข้างหน้า
<laughs> อยากเหรอ เอาเอาเท่าไหร่
พี่จะให้ผมเท่าไหร่
อะ
ให้ร้อยเท่าไหร่
ไอ้อะไรเราบอกว่าเลยอ่ะไปซื้อ
อันนี้เขาให้เขา
เอาเอาที่มา
เขาเขาส่งร้อยหกสิบบาท
ร้อยหก ร้อยหกสิบบาท จะได้กำไรเท่าไหร่วะ บอกตรงๆนะเพิ่งซื้อไปคู่หนึ่ง แล้วยังไม่ได้ใส่สักครั้งเลยเมียยังถามอยู่ว่า ซื้อมาทำไมเมื่อไหร่จะใส่เมื่อไหร่จะใส่บอกเออเดี๋ยว นี่ให้ซื้อ คู่แล้ว
เอาถุงใส่ด้วยเหรอ
ไปลองลองใส่ที่รถอย่างเงี้ยไปอะไรนะ
เอากับพี่แค่ร้อยหกสิบพอ
ร้อยหกสิบพอ
ลดเท่าไหร่ล่ะร้อยเก้าเก้า
นี่แหละ
ผมไม่มีตังค์ทอนนี่
อ่ะ ยังเขานะ
ครับ
ครับ ขายมากี่ปีแล้วรองเท้าเนี่ย
โอ้ขายแต่ก่อนอยู่ ตอนเย็นก็ไปนอนตามวัดนะ
เออ
โจ๊ก
เออ
ผมเหนื่อยเดินอันนี้เดินรอบ เดินรอบ
อ่า
กันโควิดมาสองเข็ม
อืม
นี่ไง
อืม
ผมโกหกพี่ทำไมเอาหน่อยอ่านดู
เออไม่เป็นไรหรอกคุยกันเฉยๆ เราเคยเคยคิดที่จะเปลี่ยนไปขายอย่างอื่นบ้างไหม
ฉีด จะขายอะไรเลย
ขายที่มันไม่ต้องจากบ้านเราอ่ะ
นี่ นี่ไงชื่อผม
อ่า
พี่ขายอะไร
ขายขนมแผงส่งขนมแผง มาซื้อแล้วก็ไปส่งตามร้าน
ลูกสาวผมก็บอกไม่ให้มาแต่มันก็จะดันมา
เออปกปกติเนี่ยอยู่สารคามเนี่ย ทำอะไร ทำนาไหม
ทำไร่ทำนา
เออหมดนาแล้วก็
น้ำท่วมไหม
ปีนี้เหรอ
ลูกสาวก็ซื้อข้าวให้กิน
เออ
น้ำมันท่วม
ปีหนึ่งนี่ออกมาขาย กี่เดือน
ไม่ถึงเดือนละยี่สิบยี่สิบกว่าวันเขาก็กลับแล้ว
เออ เออ ถึงเวลาแล้วก็กลับบ้านเรา แล้ววันนี้นอนวัดไหน
ไม่รู้
แล้วแต่ลูกพี่พาไปนอน ขายรองเท้าอย่างเดียวเลย ถ้าไม่ได้มาขายก็อยู่บ้านก็ทำไร่ทำนาไป มีลูกจักคนนะ
ลูกสาวคนเดียว
สาวคนเดียวลูกสาว เมื่อกี้บอกทำงานอะไรนะ
นี่ขายรถมอไซค์
ขายรถมอเตอร์ไซค์โอ้ดี
บริษัท พี เอส พี
ที่ สารคาม
อยู่อำเภอโกสุมพิสัย
เออก็สมวิสัย สารคามคุณเคยดี
เคยไปเที่ยวป่ะล่ะ
โอ้ยเคยอยู่ เคยอยู่ สารคามโกสุมพิสัย อะไรกันใกล้ๆกันกันทรวิชัย เออ เมื่อก่อนอยู่สารคามอยู่หมู่บ้านหัวสิงโตมันจะมีหมู่บ้านหัวสิงโต สารคามนี่เขาเรียกว่าเมืองการศึกษาภาคอีสาน มหา โรงเรียนเยอะ
ในจังหวัดนะ
เอออยู่ในจังหวัดโกสมไปนะมีโกสมพีอยู่นะอุทยานนั่นนะ
เออนั่นแหละที่มีลิง
เอออุทยานโกเขาเรียก
นั่นแหละบ้านผมก็อยู่นั่น
เขาเรียกอุทยานโกสมพี
ที่มีลิงเหมือนเหมือนลพบุรีนี่แหละ
อ่า วันนี้ผ่านมาก็เลยคุยกับพี่เขา เห็นพี่เขาเข็นรองเท้าขาย ช่องเราเป็นช่องแนวอาชีพ มีอะไรก็จับมาคุยหมด เวลาคุยจะได้เนื้อหาสาระหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง เห็นเป็นอาชีพที่คนเขาไม่ค่อยทำกัน พอๆกับเคยเห็นไหมที่เขา แบกกระไดเดินขายน่ะ
มีด้วยเหรอ
โอ้ เขาบอกเนี่ยแล้วแบกกระไดเดินขายโอ้กว่าจะได้ แต่ของพี่เขายังดีเขายังมีรถเข็นเข็นขายไปเรื่อยๆ แต่มันก็ขายสู้กับคนที่ขายในร้านไม่ได้หรอกเนาะ ส่วนมากเขาซื้อเขาก็จะพออยากจะช่วยซื้อแล้วบ้าง แนวนะ
เขาสงสารไง
ก็สงสาร แต่บางคนเขาก็ไม่สงสาร เขาไม่ชอบรองเท้าสไตล์แบบอะไรเขาเขาก็ต้อง อย่างเงี้ยถ้าซื้อแล้วเขาจะเลือกเบอร์ก็ไม่มีนะเนาะเพราะเรามีมาจำกัด
เบอร์จำกัดมันเป็นรองเท้ากลุ่มแม่บ้านไง
เออ เบอร์จำกัดรองเท้าจำกัด บางคนก็อยากจะเลือกดูหลายๆแบบ มากี่คนเนี่ยรอบเนี่ย มาเป็นรถ
มาหกคน
หกคน ญาติกันทั้งนั้นเลยหรือเปล่าไม่ใช่
คนละหมู่บ้าน
คนละหมู่บ้าน สารคาม มาถึงลพบุรี นอกจากลพบุรีแล้วจังหวัดไหนอีก
แล้วก็อะไรนะ จังหวัดสระบุรี
สระบุรี
อำเภอพระพุทธบาท
อ่า
เออเลยคุณมาลงบ่อยแล้ว
อ่า
ตลาดข้างวัด
อ่า
แต่ก่อนมันจะมี
อ่า
อันนั้นเขาอยู่อำนาจเจริญเนาะเขาจะเขาจะขายกางเกง
อำนาจเจริญ อืม
ขายกางเกงของผู้ชาย
เออเจ๋ง พอกับเพื่อกันเพื่อนเพื่อกันผ้ากันเพื่อนยังขายง่ายกว่าแล้วมั้ง
นี่ไงเขานั่งอยู่เนี่ยแม่ขายจ้ะ
เออ ขายผ้ากันเปื้อนยังง่ายกว่าเลย ได้ค่าเหล้าแล้วเลย <laughs> อย่าบอกเลยว่าเคยส่งเงินให้บ้านบ้างไหมไม่เหลือ <laughs> ลงเหล้าหมด <laughs> เอาเลี้ยงตัวเองให้รอดใช่ไหม ทางโน้นก็ลูกก็รับ ดูแลไปแล้วไม่อ๋อ แล้วเมียตอนนี้ ไม่มีแล้ว
เกิดเสียไปตั้งนาน
มี เออที่ว่าเนี่ย
เขาเป็นเบาหวาน
อืม
เป็นช่างเสริมสวย
ความจริงก็ไม่มีภาระอ๋อมันก็มาได้แล้วไม่มีภาระ
จะอยู่แต่บ้านแล้วก็เบื่อนะ
เออ
ก็อยากจะมาเที่ยวเปิดหูเปิดตาดูบ้าง
เออเข็นไปเรื่อยๆเมื่อยก็พัก แต่ถ้าขายไม่ได้ก็ เอออ่ะขอบคุณที่คุยกัน
ได้เดี๋ยวผมจะเขียนขายไปต่อ
เออเอาเอาเอา
หาซื้อน้ำเย็นๆกิน
ขอบคุณมากแค่นี้แหละ